ครับ สวัสดีครับ พวกเราจากกลุ่มแม่เสือสาวนะครับ วันนี้จะมา present เกี่ยวกับGen AI Perplexity AI ครับ จากบริษัท Perplexity AI Company ครับ ครับ Introduction นะครับ Perplexity AI นะครับ คือ Generative AI นะครับ ที่พัฒนามาเพื่อให้สามารถเข้าใจบริบท หรือว่า Context แล้วก็ตอบคำถามผู้ใช้ได้ครับ โดยใช้เทคโนโลยีอย่างNLP นะครับ RAG LLM แล้วก็ Machine Learning นะครับ ซึ่งไอจุดเด่นของ Perplexity เนี่ยก็คือว่ามีด้านการ search นะครับ มีการแปะรูปแปะ reference ให้นะครับ เป็นสามารถให้ user เนี่ยไปหาข้อมูลต่อได้ครับ ซึ่ง CEO ของ Perplexity AI นะครับนั่นคือ Aravind Srinivas ครับ ครับต่อมานะครับจะเป็นในส่วนของ PPLX API ครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมโยงเทคโนโลยีพวกเหล่านี้ครับผม จุดเด่นหลักๆของ PPLX นะครับ นั่นก็คือ Ease of Use ครับ ผู้พัฒนาเนี่ยสามารถพัฒนา API นำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วครับ โดยที่อาจจะไม่ต้องมีความเชี่ยวชาญมากนะครับ หรือว่าอาจทำให้ผู้พัฒนาเนี่ยใช้งานได้ง่ายขึ้นครับ 2นะครับก็คือว่า Fast Inference ครับ API นะครับถูกออกแบบมาให้เพื่อมีประสิทธิภาพสูงในการประมวลผลนะครับ โดยใช้อย่าง NVIDIA Tensor RT LLM นะครับ บน GPU A100 ครับ เพื่อให้การประมวลผลเนี่ยมีประสิทธิภาพครับผม อันที่ 3 นะครับจะเป็นในเรื่องของ Real Time Data Access ครับ ด้วยการใช้ RAG API เนี่ยทำให้ LLM สามารถดึงข้อมูลแบบ Real Time ได้นะครับ ในส่วนของรูปด้านขวานะครับ จะเป็นการโชว์ว่า โอเค API ของเขาเนี่ยสามารถลด cost นะครับ แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ดีด้วยครับ สามารถลด cost ไปได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยครับ ครับ ในส่วนต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ Base Model Perplexity AI นะครับ ซึ่ง Base Model ที่ใช้นะครับจะเป็น GPT-4 นะครับ เป็นโมเดลที่พัฒนาโดยOpenAI นะครับ มีความสามารถในการประมวลผล NLP ที่สูงมากครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Cloud 3นะครับ เป็นโมเดลจาก Anthropic นะครับที่มีความสามารถสูงในการเข้าใจและก็การสร้างข้อความครับ ส่วนอีก 2 ตัวเนี่ยก็จะเป็นMistral Large นะครับ แล้วก็ Llama 3 นะครับ ซึ่งเป็นโมเดลที่พัฒนาเสริมความสามารถในการ search ครับ ในส่วนของ Transformer นะครับ Transformer Architecture นะครับนั่นก็คือการสร้างคำต่อไปโดยใช้ความสัมพันธ์ครับ เป็นการคำนวณทั้งเซตนะครับทำให้ไม่ลืมตัวพารามิเตอร์ตัวก่อนหน้านะครับ ซึ่งต่างกับในส่วนของ RNN นะครับ ที่ยิ่ง train มากขึ้นเนี่ยโมเดลก็จะลืมพวกพารามิเตอร์อันดับต้นๆไปเรื่อยๆครับ การทำงานนะครับ ในขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นการ tokenization ครับ คือการแยกคำก่อนที่จะแปลงเป็นเวกเตอร์ครับ อย่างเช่นเรามีคำว่าฉันชอบคุณนะครับ แล้วก็จะแยกออกมาครับ โดยที่เรียนรู้คำพวกนี้จากการ train โมเดลก่อนหน้าครับ 2นะครับก็คือการ embedding ครับการเปลี่ยนข้อมูลโทเค็นนะครับให้เป็นเวกเตอร์ครับอย่างอันนี้เป็นการยกตัวอย่างอย่างเช่นฉันชอบคุณนะครับก็จะแทนด้วยเลขต่างๆครับ อันที่3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ positional encoding นะครับคือการเพิ่มลำดับข้อมูลให้กับโทเค็นนะครับเพื่อให้โมเดล Transformer เนี่ยเข้าใจว่าแต่ละคำอยู่ตำแหน่งไหนของประโยคนะครับรวมไปถึง ตอน decoder ด้วยนะครับเพราะว่าจะทำให้โมเดลเนี่ยเรียนรู้ประโยคได้อย่างถูกต้องครับ ต่อมานะครับจะเป็น attention นะครับ attention คือการหาความสัมพันธ์ในระหว่างคำในข้อความนะครับหรือและคือ process การนำ input text เนี่ยไปคูณกับ weight vector นะครับหรือว่า weight vector ที่ถูก train มาแล้วเพื่อเลือกความสัมพันธ์ที่เหมาะสมหรือมากที่สุดในการสร้าง คำหรือประโยคต่อไประหว่าง input text กับ output text นะครับโดยจะหาความสัมพันธ์แต่ละ single word ครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ self attention ครับก็จะมี Q K แล้วก็ V ครับ Query นะครับใช้เพื่อกำหนดคำถามหรือว่าสิ่งที่เราสนใจนะครับ Key ก็คือเป็นตัวแทนลักษณะของคำที่ใช้ในการตอบนะครับ ส่วน value เนี่ยก็คือเป็นข้อมูลจริงที่เราต้องการดึงมาตามความสัมพันธ์ที่ได้จาก query และ key ครับ ครับ ในขั้นตอนที่1นะครับเราจะทำการสร้าง query key แล้วก็ value นะครับนำ input text เนี่ยครับซึ่งในตัวอย่างนี้เราก็จะใช้ get paramel ของเขานะครับซึ่งเราก็จะใช้คำสุดท้ายนะครับเป็นเวกเตอร์พอเป็นเวกเตอร์ปุ๊บเราจะนำเวกเตอร์ตัวนี้เนี่ยไปคูณกับ weight vector หรือว่า weight matrix นะครับที่ ผ่านการ train มาแล้วครับ หลังจากนั้นพอเราคูณปุ๊บเราก็จะได้ resultant vector ของเขานะครับ หมายความว่าเขาหลังจากนั้นก็เราก็จะแยกกันเป็น3ส่วนครับเป็น query key แล้วก็ value ครับโดยสมมุติ dimension ให้มีเท่ากับ128ครับ ครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ split to attention head ครับเราจะทำการ attention head นะครับไปเพื่อเพิ่มการโฟกัสของข้อมูลในหลายมุมมองนะครับ แล้วก็reduce dimensional นะครับเพิ่มความต้านทาน overfitting หรือรู้ context ประโยคได้ดีขึ้นนะครับ เหตุผลที่ต้อง reshape เนี่ยเพราะว่าเมื่อเป็น matrix หลายมิติแล้วเนี่ยจะทำให้การคำนวณเร็วขึ้นครับ ครับในส่วนต่อมานะครับเราจะ ให้แต่ละ head น่ะสามารถจับความสัมพันธ์หรือว่าโฟกัสใน environment ต่างแตกต่างกันได้อย่างอิสระนะครับโดยแต่ละ head จะทำงานในมุมมองที่ต่างกันครับอย่างเช่นโฟกัสกับคำที่อยู่ไกลหรือใกล้อาจจะเรียนรู้ contextual relation ที่ต่างกันครับในที่นี้เราก็จะแยกอันมาเป็น4 head ครับ 3นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ perform attention in each head นะครับก็คือว่าเราจะทำการเอา เมื่อกี้นะครับมาคูณกับ k นะครับของแต่ละคำครับ แล้วเราก็จะได้ค่าสกอร์ออกมาครับซึ่งค่าสกอร์เนี่ยก็จะเป็นตัวที่บอกว่าเราควรจะโฟกัสคำไหนเป็นพิเศษนะครับอย่างเช่นว่าเขาเนี่ยควรจะสื่อถึงอะไรมากที่สุดในประโยคก่อนหน้าครับ ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะทำการเอา K เนี่ยไปคูณกับ V ครับ หลังจากของแต่ละคำนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้ค่า sum ออกมาครับ หลังจากที่ในเราทำกับทุกๆ head แล้วเนี่ยครับ เราก็จะเอา sum มารวมกันครับ โดยที่จะมีขนาดเท่ากับอันเดิมครับ ก็คือ dimension เท่ากับ 128 ครับ ครับต่อมาขั้นตอนที่ 5 นะครับ นั่นก็คือการคูณ z เข้ากับ projection matrix ครับprojection matrix เนี่ยก็คือตัวช่วยในการปรับข้อมูลที่ได้จากหลาย attention head นะครับ ให้เป็นรูปแบบที่เหมาะสม แล้วก็สอดคล้องกับ structure ของโมเดลครับ อย่างเมื่อกี้นะครับ เราได้ค่าจากการ sum มาใช่ไหมครับ เป็น z14 concat ครับ แล้วก็จะมาคูณกับ projection matrix นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้Z project ออกมาครับ หลังจากที่เราทำขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ก็จะสู่ขั้นตอนต่อมานั่นคือ throw C project to a fully connected layer นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นกระบวนการของฝั่ง decoder แล้วครับ ซึ่งfully connected layer เนี่ยจะทำการแปลงค่าผ่านการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็ใช้พวก activate function เพิ่มเติมนะครับเพื่อเพิ่ม non-linear ในการคำนวณก่อนที่จะนำไปคาดการณ์คำถัดไป เช่น ReLU GELU นะครับ หลังจากนี้นี่ก็จะเป็นการเอา C project นะครับ เข้าไปใน fully connected layer ครับ แล้วก็ออกมาเป็น result ครับ ครับ หลังจากที่เราทำขั้นตอนเมื่อกี้นะครับ ก็จะขั้นตอนของdot product result นะครับผม กับคลังคำศัพท์ที่เรามีนะครับนำ result เนี่ยไปคูณ dot product กับ vocab นะครับ และส่ง softmax เพื่อแปลเป็นค่าความน่าจะเป็นครับ อย่างเมื่อกี้เราได้ result มาใช่ไหมครับ แล้วก็เอาไปคูณกับคำต่างๆครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนั่นก็คือคำว่าไปครับ ซึ่งก็จะเข้ากับบริบทของมนุษย์ครับเพชรพาแม่ของสาวไปตื๊ดๆๆครับ แล้วก็จะทำอย่างนี้ทั้งประโยคไปเรื่อยๆครับ
ครับสำหรับในการทำงานออกมาเป็นผลลัพธ์ได้ยังไงนะครับผมก็จะมีขั้นตอนดังนี้นะครับ1นะครับการ embedding ครับผมเป็นการแปลงข้อมูลเช่นคำนะครับให้เป็นตัวเลขเพื่อให้คอมพิวเตอร์เข้าใจได้ครับผม2นะครับ positional encoding นะครับผมเป็นการบอกลำดับของคำแต่ละคำในประโยคนะครับเพื่อให้โมเดลรู้ว่าแต่ละคำอยู่ตรงไหนครับผม3นะครับตัว attention mechanism นะครับผมเป็นตัวคำนวณว่าคำไหนสำคัญบ้างในประโยคนะครับเพื่อเข้าใจความหมายของประโยคให้ดีขึ้นครับผมและสุดท้ายนะครับ feed forward network นะครับเป็นการส่งข้อมูลผ่านเครือข่ายเพื่อสรุปคำตอบหรือแปลเป็นภาษาที่ต้องการครับผม
ในส่วนต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ Large Language Model ครับ LLM คืออะไร LLM ก็คือTransformer นะครับที่มีพารามิเตอร์จำนวนขนาดใหญ่หรือว่ามหาศาลนะครับอยู่ภายใน Neural Network ครับทำให้สามารถรองรับการสร้าง relation จากโทเค็นจำนวนที่มากๆมากๆได้ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ main property ของ LLM ครับหนึ่งเลยครับก็คือ large parameter ครับมี parameter หลายล้านตัวหรือหลายพันล้านตัวนะครับทำให้สามารถจับพวกฟีเจอร์แล้วก็ context ต่างๆได้ครับสองนะครับนั่นก็คือในเรื่องของ feature prediction ครับ LLM เนี่ยสามารถทำนายหรือว่าสร้างข้อความใหม่ได้นะครับโดยอิงจาก context ที่ได้รับนะครับอย่างเช่นพวกการตอบคำถามครับ 3นะครับก็คือ multitasking นะครับ LLM สามารถทำงานในหลาย ๆ ด้านพร้อมกันได้ครับอย่างเช่นพวกการสรุปข้อความการสร้างข้อความต่าง ๆ ครับอย่างตัวอย่างในด้านขวาเนี่ยครับก็จะเป็นจำนวนพารามิเตอร์นะครับอย่าง GPT-2 เนี่ยก็จะมีค่าพาราจำนวนตัวพารามิเตอร์เนี่ยก็ประมาณ 1.5 billion ได้เลยครับ ครับและต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Model Improvement หรือว่าการทำให้โมเดลเนี่ยดีขึ้นนะครับ ซึ่งในขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการLLM เนี่ยเอามา pre-train LLM ก่อนนะครับ ซึ่ง pre-train ก็คือว่าการฝึกโมเดลแบบ unsupervised โดยที่ไม่มีผู้หรือว่าไม่มีผู้สอนนั่นเองครับเป็นการหาความสัมพันธ์ของกันและกันในโมเดลโดยไม่ได้กำกับว่าอะไรคืออะไรครับเพื่อให้โมเดลเนี่ยเรียนรู้ลักษณะโครงสร้างของภาษาครับ 2นะครับหลังจากที่จบ pre-train นะครับก็จะมาสู่ในเรื่องของ instruction fine tune นะครับ ก็คือเราจะนำมนุษย์เนี่ยมาสอนโมเดลนะครับเพื่อที่จะ label ว่า อะไรถูกอะไรผิดนะครับอะไรควรทำเป็นแบบว่า supervised learning หรือว่าแบบมีผู้ฝึกสอนครับโดยที่โมเดลที่ผ่านการฝึกสอนจากมนุษย์เนี่ยจะเรียกว่า instruct model ครับ ส่วนที่2ก็คือกระบวนการที่ทำให้โมเดลเนี่ยสามารถปรับตัวเองได้โดยไม่ต้องมีมนุษย์มากำกับตลอดเวลานะครับอย่างเช่นการ reinforcement learning นะครับเช่น Deep Q ใช้ Neural Network เรียนรู้ไปเพื่อหารางวัลหรือ reward ที่ดีที่สุดนะครับ อย่างเช่น ChatGPT นะครับที่ใช้ reinforcement learning นะครับจาก human feedback ครับในการนำข้อมูลจากที่ผู้ใช้ป้อนมาเนี่ยมาเอาไป train นะครับแต่ว่าไม่ได้ train ทั้งหมดนะครับก็ มีเอาไป weight ต่างๆนะครับเพื่อให้โมเดลเนี่ยยังดีแล้วก็คงที่ครับ มนุษย์เนี่ยก็ยังเป็นคนที่จะเป็นสอนให้ LLM นะครับเพื่อให้โมเดลเนี่ยเรียนรู้ได้อย่างถูกต้องออกมาเหมือนเดิมครับอย่างในตัวด้านล่างนี้เนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนนะครับเป็น pre-train training pre-train เสร็จก็จะเป็นในส่วนของ fine tune ต่อนะครับซึ่ง fine tune เนี่ยบางทีก็จะมีการนำ collection prompt ที่เป็น set prompt อยู่แล้วเนี่ยเอามา fine tuning ด้วยครับต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของ prompting ครับแล้วก็ โมเดลที่ผ่านการ improve เสร็จแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็น augmented model ครับ ยกตัวอย่างreinforcement learning อย่างด้านขวานะครับก็จะเป็นbaby นะครับเมื่อ baby นั่งเฉยๆเนี่ยก็จะไม่ได้อะไรใช่ไหมครับแต่ว่าถ้า baby ออก state อย่างเช่นร้องไห้เนี่ยเขาก็จะได้ reward เป็นขวดนมกลับมาครับ ครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของ Multimodal นะครับเนื่องจากว่า Perplexity AI เนี่ยมีความสามารถในการ input ที่ค่อนข้างที่จะหลากหลายครับสามารถ input image PDF แล้วก็พวกต่างๆได้นะครับซึ่งหากเราจะให้พวกนี้เนี่ยมาสามารถใช้ด้วยกันได้นะครับเราแค่ต้องเปลี่ยน pattern ให้เป็น pattern เดียวกับ text นะครับนั่นก็คือเปลี่ยนข้อมูลให้เป็น vector ครับอย่างเช่นว่า image รูปภาพสามารถถูกแปลงเป็น vector ได้โดยใช้ CNN นะครับ เพื่อดึงฟีเจอร์ข้อมูลที่สำคัญออกมา
ก็ในส่วน Architecture ของเรานะครับ Perplexity AI เนี่ยใช้ RAG หรือว่า Retrieval Augmented Generation สำหรับการ Optimize เพื่อให้ LLM นะครับเข้าถึงความรู้ที่ specific มาก ๆ หรือข้อมูลเฉพาะทางได้ โดยอย่างแรกนะครับ Client เนี่ยจะทำการส่งคำถามหรือ question เข้าไปนะครับ เพื่อเริ่มต้นกระบวนการนั่นเอง อย่างที่สองนะครับ กระบวนการอาจจะเริ่มที่ semantic search ครับ หรือว่าจะค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องจากฐานข้อมูลเวกเตอร์นะครับ โดยใช้การค้นหาเชิงความหมายนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะทำการดึงข้อมูลหรือว่า contextual data ดึงข้อมูลเอกสารที่ใกล้เคียงจากฐานข้อมูลเพื่อนำไปประมวลผลต่อนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับ prompt นะครับ จะเป็นการป้อนคำสั่งไปยัง LLM นั่นเอง ข้อมูลที่เกี่ยวข้องหรือข้อมูลพื้นฐานที่ค้นพบเนี่ยจะถูกใช้เป็นบริบทและยังส่งไป LLM เพื่อคำถามของผู้ใช้ครับ หลังจากนั้นนะครับ post processing นะครับ การประมวลผลภายหลังนะครับ LLM เนี่ยจะสร้างคำตอบขึ้นมานะครับ และอาจผ่านการประมวลผลเพิ่มเติมก่อนส่งให้ผู้ใช้โดยตอบกลับไปยัง Client ตามคำถามที่ได้รับครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะส่งคำตอบของผู้ใช้เนี่ย ให้ครับในคำตอบสุดท้าย
ครับอันนี้ก็จะเป็นการแสดงภาพการทำงานของ RAG นะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ย user เนี่ยก็จะทำการ input มานะครับ หรือว่าเป็น user prompt มาครับ ก็input มาที่ GenAI App ครับ หรือว่า Interface ครับ แต่ว่าไม่ได้จะวิ่งไปที่ LLM โดยตรงครับ แต่ว่าจะวิ่งไปที่Vector Database ก่อนครับ เป็นการsimilar search ครับ หลังจากนั้นเนี่ยVector Database เนี่ยเป็น database ที่เก็บพวกข้อมูลอย่างเช่นข้อมูลบริษัทแล้วกันครับ ที่ว่าเฉพาะทางมากๆนะครับ หลังจากที่ similar search ใน vector database ปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น relevant search นะครับ กลับมาให้ที่ GenAI app ครับ GenAI app เนี่ยก็จะเอาprompt นะครับบวกกับ relevant information เนี่ยไปที่ LLM ครับ แล้วประกอบร่างกันนะครับ ให้คำตอบกลับมาครับ ซึ่งการ relevant search เนี่ยก็จะไม่ได้ไอ้พวกข้อมูลนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ถูกบรรจุไปใน LLM ด้วยครับ หลังจากที่ LLM ประกอบร่างกลับมานะครับ ก็จะเอามาให้ GenAI App นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะ output ไปให้ user ครับ
Dataset ของ Perplexity นะครับ ประกอบด้วยข้อมูลจากหลายที่รวมถึงข้อมูลจากเว็บไซต์ ฐานข้อมูลวิชาการ ข่าวสาร หรือโซเชียลมีเดีย และการ search ข้อมูลจาก Google นะครับ เอกสารต่างๆ เนื้อหาจาก YouTube และนำข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับบทสนทนา มาช่วยปรับปรุงให้ตอบคำถามได้ดีขึ้นนะครับ การใช้ข้อมูลเหล่านี้ช่วยให้ Perplexity ตอบคำถามได้มีความแม่นยำและเชื่อถือได้ครับ และสามารถตอบคำถามที่มีความซับซ้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวหน้าตาของตัว demo นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการใช้งานในตัว Perplexity นะครับผม ในส่วนนี้นะครับ แล้วก็จะถามคำถามนะครับ แปลว่าช่วยสรุปงานวิจัยล่าสุดเกี่ยวกับผลกระทบของการทำงานจากที่บ้านต่อประสิทธิภาพการทำงานในประเทศไทยครับผม ก็จะเป็นคำถามเชิงลึกนะครับผม สังเกตว่าก็จะมีในตัวของแหล่งที่มาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น demo ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นอีกคำถามหนึ่งนะครับ ที่จะเป็นคำถามเชิงเปรียบเทียบนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Discovery นะครับ ก็จะมีหลายหมวดหมู่ให้เราเข้าไปเลือกใช้งานครับ ในที่นี้นะครับเราถามคำถามนะครับ ที่เป็นเชิงของการเปรียบเทียบนะครับ คือคำถามว่าเปรียบเทียบการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีกับการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ในปีที่ผ่านมาข้อดีและข้อเสียของแต่ละแบบมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะขึ้นข้อมูลมาแล้วก็ขึ้นสรุปมาด้วยครับผม รวมถึงมีแหล่งที่มาด้วยนะครับ
ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น Chain of Thought Prompting นะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยเราให้งบ 1,000 บาทนะครับและให้ Perplexity เนี่ยเสนอมาว่าถ้าเรามี 1,000 บาทแล้วเราจัดปาร์ตีเนี่ยเราสามารถใช้ไปกับอะไรได้บ้างนะครับซึ่งก็จะให้รายการมานะครับแล้วก็ให้ตารางของงบมาด้วยครับแล้วก็มีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมที่จะแนะนำเราด้วยครับ ครับในส่วนของแนวทางการนำ Perplexity ไปต่อยอดนะครับก็สามารถนำไปต่อยอดได้หลายด้านมากครับผมอย่างเช่นการสร้างแอปพลิเคชันนะครับที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็มีผลต่อ Production ของเรานะครับหรือว่าจะช่วยเกี่ยวกับการหางานวิจัยนะครับซึ่งอย่างตัวอย่างด้านซ้ายเนี่ยก็เป็นการให้ Perplexity เนี่ยลอง create Node.js นะครับ API ง่ายๆออกมาครับผม อย่างการงานต่อยอดแนวทางการต่อยอดหลักๆนะครับก็จะเป็นอย่างเช่นผู้ช่วยงานวิจัยครับใช้ค้นหาแล้วก็สรุปข้อมูลเชิงลึกจากงานวิจัยนะครับแชตบอตนะครับสำหรับธุรกิจครับสามารถนำ Perplexity เนี่ยไปช่วยสร้างพวกแชตบอตได้ครับผมอย่างเช่นe-commerce นะครับหรือว่าบริการทางการเงินครับหรือว่าจะเป็นการตอบคำถามลูกค้าต่างๆครับผม 3นะครับระบบวิเคราะห์ข้อมูลในองค์กรนะครับสามารถให้ Perplexity เนี่ยช่วยสรุปข้อมูลนะครับหรือว่าให้ Perplexity เนี่ยช่วยทำเกี่ยวกับ Python Data Analysis ออกมาได้ครับหรือว่าพวก Data Science ได้ครับ ในส่วนของขั้นตอนที่4นะครับก็คือการศึกษาออนไลน์ครับสามารถให้ Perplexity เนี่ยสอนเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆได้นะครับอย่างเช่นสอนเขียนโปรแกรมนะครับหรือว่าสอนในเรื่องของอื่นๆได้ครับที่โมเดลนั้นมีจุดเด่นแล้วก็เก่งในด้านนั้นๆครับ ครับอย่างตัวอย่างการต่อยอดนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการสร้าง Spring Boot Simple API นะครับเราได้ลองนะครับเอา Perplexity เนี่ยมาสร้าง Spring Boot API นะครับก็สามารถรันออกมาได้อย่างถูกต้องครับ แล้วก็ในส่วนของด้านขวานะครับจะเป็นให้ Perplexity เนี่ยลองเขียน Next.js นะครับช่วยเขียน Next.js นะครับเป็นพวก Front End Design ครับ ทำให้ Perplexity เนี่ยแบบว่าออกแบบเกี่ยวกับการจัดตำแหน่งนะครับหรือว่าการวาง Layout เว็บไซต์ให้เราครับ ขอบคุณครับ